จ่ายหย่า2 ล้านแต่งงานใหม่ ลูกสาวเขาทรายกาแล็คซี่ กับภรรยาอายุห่างกัน 19 ปี เคยแต่งงานมาทั้งคู่ กรณีปัญหารักสามเศร้าของอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย เขาทรายแกแล็คซี่ หรือเสียระสุระแสนคำ ที่ไปแต่งงานใหม่รอบที่ 3 กับน้องหนึ่ง วรรณาขำบุญศรี สาวใต้ดีกรีปริญญาโท จากอังกฤษที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างความไม่พอใจให้กับภรรยาเก่า น้องฟ้า สุรีรัตน์ ภรรยาที่จดทะเบียนกันถูกต้อง และยังไม่ได้หย่าขาด ซึ่งภายหลังเขาทรายได้ออกมายืนยัน ว่าขอเลือกน้องหนึ่ง และเคลียร์ปัญหากับน้องฟ้าเรียบร้อยแล้ว ได้ทำสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมผ่อนจ่ายเงินจำนวน 2 ล้านบาท ก็ถือเป็นอันหย่าขาดกับน้องฟ้า ล่าสุดเขาทรายบอกว่า ทั้งคู่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่มันผ่านไปก็ให้มันผ่านไป เราทำตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็อนาคตของเราให้ดีที่สุดดีกว่า แล้วเรามีลูกด้วยกัน ผมว่าเรามาดูแลลูกให้ดีที่สุด อย่างน้อยๆ การศึกษาต้องมาอันดับหนึ่งเลย แล้วตั้งเป้าไว้ว่าอนาคตให้เขาไปเรียนถึงต่างประเทศเลย เพราะเขามีสัญชาติอังกฤษทั้งคู่ คู่นี้ห่างกัน 19 ปี ปรับกันไม่ยาก เขาทรายเผยถึงภรรยาคนที่ 3 หนึ่งวรรณภา ความรักครั้งนี้ตนยอมทิ้งทุกอย่าง พร้อมทั้งว่าเธอเป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบ จนต้องแอบหนีมาแต่งงาน